วิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนโดยเซียนบูมบอลเต็งหากคุณเป็นนักลงทุนตัวจริงกดติดตามไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลกับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในศึกของ ฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพกันนะครับผมก่อนอื่นขอเช็คกันบ้างเมื่อวานสักนิดนึงนะครับจากนี้ไปจะเช็คทุกวันนะเจ๊งทุกคู่ผมก็เช็คนะฮะ คู่แรกครับอยู่ต่อเชลซี 1.75 นะครับชนะ 2-0 ตัวนี้กินครึ่งนะครับผมถัดมาบิน 2 ครับผมต่อเบนฟิก้า 0.75 กับสกอร์ต่ำ 2.75 นะครับจบเสมอ 2-2 อันนี้โดนทั้ง 2 บินนะครับแล้วก็บินที่ 3 นะครับบินสุดท้ายรอบเช้าเลยนะครับผมฟลาเมงโก้นะครับชนะทางด้านของตูนิสไปได้ 2-0 นะครับผมให้อยู่ต่อ 1.5 อันนี้กินเต็มเหมือนกันนะครับก็เมื่อวานผลงานประมาณนี้นะส่วนตัวที่ผมให้เน้นเป็นพิเศษนะครับบินหลักของผมเลยเนี่ยคือเชลซีนะครับผมก็กินไปนะส่วนบินรองเบนฟิก้านี่ผิดพลาดนะโดนใบแดงกันยับเลยก็เลยเสมอกันไป2-2 ประมาณนี้นะครับผมอ่ะยังไงก็ วันนี้เดี๋ยวมาลุยกันต่อแล้วกันนะยาวๆไปยันวันอาทิตย์เลยนะครับผมกับรายการนี้รายการเดียวเราไม่เอาฟุตบอลอื่นเลยนะครับวันนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด4คู่ครับแต่แน่นอนครับผมจะคัดออก1คู่เพื่อเป็นแค่3คู่สำหรับร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์กันนะครับ3คู่วันนี้ครับคู่แรกครับ5ทุ่มตรงครับฟลูมิเนนเซ่กับดอร์ทมุนด์คู่ที่2ครับริเวอร์เพลทกับอูราวะเรดนะฮะตี2ตรงและคู่ที่3ตี5ตรงครับเป็นอูซานฮุนไดกับมาเมโลดี้นะครับ3คู่นี้ครับร่วมสนุกทายผลสกอร์กันได้เลยนะครับผมทายถูกหมดรับ 3,000 บาทครับสำหรับบุคคลทั่วไป VIP รับ 10,000 บาทนะครับคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ครับเป็นรอบ5ทุ่มนะฟลูมิเนนเซ่กับดอร์ทมุนด์นะครับอันนี้บอลใหญ่สุดละทายถูกคู่นี้รับ100บาทสำหรับขาจรครับและก็ VIP รับไป300บาทนะครับจะดูได้นะฮะว่า VIP เนี่ยรับเยอะนะ มีลุ้น 10,000 บาททุกวันนะครับผมบอกเลยโคตรคุ้มนะสมัครหลังไมค์ได้เลยนะครับสอบถามหลังไมค์ได้ LINE @บอล88นะครับซึ่งไม่ได้ได้แค่ลุ้นเงินหมื่นทุกวันนะครับแถมได้ทีเด็ดจากผมนะครับผมวันละตัว2ตัวด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติมองหาเว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาดูอยู่นะที่แบบ ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะฮะราคาอัตราต่อรองแบบเสถียรดีๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็คุยผมได้นะให้ผมดูแลได้เช่นกันนะครับเราอยู่กันมา 4-5 ปีละนะไว้ใจกันได้นะครับ LINE @บอล88ทักมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกด subscribe นะครับผมช่องผมตรงนี้เอาไว้หน่อยนะครับผมขอ 30,000 sub เดี๋ยวแจก 30,000 ต่อนะฮะผมมาโอเคมาลุยเราไปดูทั้ง4คู่วันนี้กันเลยครับ
คู่แรกครับเรามาดูนัดเปิดสนามในกลุ่ม F กันดีกว่านะครับเตะที่นิวเจอร์ซีย์นะครับผมถ้าตามเวลาไทยก็5ทุ่มตรงครับวันนี้ฟูมิเนนเซ่จะเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโดยเพื่อนร่วมทีมอีก2ทีมก็คือมาเมโลดี้นะครับผมเป็นตัวแทนจากแอฟริกาใต้นะครับผมกับอีกหนึ่งทีมก็คืออูซานฮุนไดจากเกาหลีใต้นั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าฟอร์มปัจจุบันของแต่ละทีมแล้วกันนะครับผมทั้งฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับจบฤดูกาลบุนเดสลีกาเป็นอันดับ4นะครับผมผลงานยอดเยี่ยมถือว่าโอเคเลยนะภายใต้การคุมทีมของนิโก้โควัชนะครับผมแล้วก็รวบได้ถึง22คะแนนจาก8นัดสุดท้ายในลีกนะครับค่าเฉลี่ยการยิงประตูเนี่ยอยู่ที่2ประตูขึ้นไปต่อเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายๆซีซั่นเนี่ยทำได้ดีมากนะฮะเกมรุกดีเลยทีเดียวนะครับส่วนฟอร์มเยือนครับค่อนข้างแข็งแกร่งครับผมชนะ 7 นะครับผมมีเพียงแค่ 1-2 นัดเท่านั้นนะฮะที่โดนแชร์แต้มในเกมเยือนนะครับผมแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นในช่วงหลังๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกให้เห็นครับว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยเล่นนอกสนามของตัวเองค่อนข้างดีเลยทีเดียวในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวผู้เล่นวันนี้ถือว่าใช้ได้อีกด้วยนะครับผมขณะที่ทางฝั่งของฟลูมิเนนเซ่นะครับผมก็ปัจจุบันอันดับในลีกนี่คืออยู่ที่อันดับ 5 นะครับผมมีสถิติชนะใน 4 นัดหลังครับแล้วก็ไม่แพ้จาก 6 เกมหลังสุดในทุกรายการครับเกมรุกนี่สามารถทำประตูไปได้ถึง 15 ลูกใน 11 นัดลีกหลังสุดนะครับผมแล้วก็เกมรับเสียไปแค่ 12 ประตูเท่านั้นนะครับค่าเฉลี่ยการเสียประตูตกประมาณนัดละลูกนะฮะกลมๆโดยประมาณนะแล้วก็เตโกซิวาเนี่ยช่วยทำให้แนวรับของฟลูมิเนเซ่เนี่ยต้องบอกว่าโอ้มีวินัยและแข็งแกร่งมากจริงๆนะครับตัวเก่าตัวนี้แต่ว่าตัวเจ็บนะครับผมที่พลาดการใช้งานแน่ๆในวันนี้คือเจฟเฟอร์สันโซเตลโดนะครับเจ็บกล้ามเนื้อแล้วก็แข้งหลังอีกหนึ่งตัวอย่างเบอร์นาลนะฮะรวมถึงคานอบิโอด้วยนะครับวันนี้จะลงสนามไม่ได้ขณะที่ผู้รักษาประตูครับวัย 44 ปีอย่างฟาบิโอครับวันนี้คาดว่าน่าจะได้ลงตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์เองเนี่ยก็วันนี้ก็อย่างที่ทราบนะตัวผู้เล่นคุณภาพอยู่แล้วครับทั้งมาเซลซาบิเซอร์เอ็นเมนชาอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงกองหน้าฟอร์มดีในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างเซฮูกูรัสซี่ด้วยนะครับซึ่งก็คาดว่าวันนี้น่าจะลงสนามแน่นอนนะฮะคือต้องบอกก่อนว่าการเจอกับฟลูมิเนนเซ่เนี่ยไม่ใช่ของง่ายครับผมตัวแทนจากบราซิลถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมรับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็เอาตรงๆป่ะทุกฤดูกาลก็ไม่ได้ว่าดีครับผมแต่ว่าแผงหลังสไตล์แบ็กกองหลัง3คนเนี่ยก็ทำให้ยืนคุมพื้นที่ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวขณะที่เกมรุกเนี่ยเน้นเรื่อง transition เร็วครับผมส่งบอลเร็วเข้าทำเร็วครับจากตัวที่สปีดสูงอย่างพวกยูเรนบัสหรือว่าคาริมอาเดยีมี่อะไรพวกนี้นะครับก็ทำให้คู่แข่งเนี่ยค่อนข้างจะเจอเกมรุกที่เขาเรียกว่าน่ากลัวแล้วก็ยากลำบากเลยทีเดียวนะครับแต่จุดอ่อนก็เกมรับนั่นแหละนะฮะผมขณะที่ฟลูมิเนนเซ่เองเนี่ยมีแผนที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับหลักๆส่วนใหญ่ที่เห็นจะใช้บ่อยคือ 4-3-3 ครับเน้นสลับจังหวะ passing นะครับผมแบบกระชับนะฮะรวมถึง มีสลับโยนบอลยาวบ้างแต่หลักๆในเกมรับถือว่าดีใช้ได้นะจากการคุมแดนหลังของเตียโกซิวานะครับอาวุธหลักคือเกมสวนกลับเลยนะครับผมแล้ววันนี้ในการเจอกับดอร์ทมุนด์เอาตรงๆเลยนะก็แน่นอนแหละเป็นรองดอร์ทมุนด์อยู่แล้วนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นรองเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมแต่อัตราต่อรองเปิดมาเอาตรงๆนะโอ้โหวัดใจสุดๆนะครับดอร์ทมุนด์ต่อ 1.25 ครับสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 เอาตรงๆคู่นี้นะถ้าให้ผมเลือกจริงๆเนี่ยคือผมมองว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมรุกดีขณะที่ฟลูมิเนนเซ่เองเนี่ยก็เกมรุกก็ดีใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่เกมรับก็ดีด้วยนะฮะคือเล่นกับดอร์ทมุนด์ผมว่าสูสีเพราะฉะนั้นในดูแล้วเนี่ยโอกาสจบสกอร์สูงเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงที่สุดนะในความรู้สึกผมสำหรับคู่นี้ถ้าจะลงทุนนะครับ คือถ้าเกิดจะเลือกลงทุนบินไดจะเป็นหนึ่งเป็นหลักเนี่ยคงไปที่สกอร์สูง 2.75 เป็นหลักไปก่อนเพราะเชื่อว่าน่าจะยิงประตูก็ได้ทั้ง2ทีมครับส่วนถ้าเชียร์ฝั่งไหนซ้ายขวาเนี่ยวันนี้ขอไปทางดอร์ทมุนด์แล้วกันนะยังแอบคิดอยู่ว่ามาตรฐานบอลยุโรปมันน่าจะได้อยู่นะผมว่าจบแบบ2 3-1 อะไรแบบเนี้ย 3-1 4-2 แบบยิงกันเยอะๆสนุกๆอ่ะเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับฝากไว้2บินแล้วกันครับคู่นี้เน้นไปที่สกอร์สูง 1.75 เป็นบินหลักครับแล้วก็หย่อนดอร์ทมุนด์ไปเบาๆราคา 1.25 นะครับ ถัดมาคู่ที่2นะครับผมเป็นนัดเปิดสนามในกลุ่ม E เตะที่ซีแอตเทิลนะครับผมก็เป็นริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินาครับวันนี้เจอกับอูราวะเรดจากญี่ปุ่นนะครับผมก็มาดูกันนะครับอเมริกาใต้กับเอเชียน่าสนุกเหมือนกันนะครับโดยฟอร์มล่าสุดปูมหลังครับผมทั้งฝั่งของริเวอร์เพลทก่อนละกันครับผลงานช่วงหลังครับคือชนะ 5 เสมอ 1 และแพ้ 4 จาก 10 นัดหลังสุดนะครับ รวมเนี่ยยิงเฉลี่ยนะครับอยู่ที่นัดละ 2 ประตูต่อเกมนะครับผมครองบอลเฉลี่ยอยู่ที่ 64.4% ครับสร้างโอกาสได้ถึง 7 ครั้งขึ้นไปโดยเฉลี่ยในทุกแมตช์นะครับแล้วก็ได้เตะมุมเฉลี่ยอยู่ที่นัดละ 5 ครั้งด้วยนะฮะอันนี้สถิติแบบเต็มๆก็เป็นตัวบ่งบอกครับว่า River Plate เนี่ยเป็นทีมที่เน้นเกมรุกนะครับแบบมีประสิทธิภาพนะฮะ แล้วก็ทางฝั่งของอุระวะเรดครับผมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับจาก 10 นัดหลังสุดยิงประตูเฉลี่ยครับผมอยู่ที่ 1.5 ลูกต่อนัดครับและเสียประตูอยู่ที่นัดละ 1 ลูกโดยเฉลี่ยนะครับผมผลงานเกมเยือนจริงๆถือว่าไม่ค่อยดีนะครับผม2นัดหลังสุดที่เล่นนอกบ้านตัวเองเนี่ยแพ้รวดหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่เก่งในบ้านนะแต่ว่าพอออกนอกบ้านปุ๊บไม่ดีทันทีจริงอยู่ว่าวันนี้เตะสนามเป็นกลางแต่คือมันเตะนอกบ้านเนี่ยเข้าใจไหมแต่หยิบสถิติตรงนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่รู้เรื่อง แผนการเล่นนะครับผมระบบความพร้อมนะฮะวันนี้ลิเวอร์เพลทเองเนี่ยก็น่าจะมาเป็น 4-3-3 นะฮะยืดหยุ่นเป็น 4-2-3-1 ได้เน้นเกมรุกเป็นหลักครับตามสไตล์ของฟุตบอลอาร์เจนตินาอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวหลักอย่างมัสตันตัวโน่นะครับผมดริซี่หรือว่าโคโลดิโอวันนี้พร้อมลงสนามทั้งหมดครับแถมยังมีแนวรับที่แข็งแกร่งอีกต่างหากขณะที่เกมกลางไม่ต้องสืบเลยครับบอลอเมริกาใต้นี่ดีแน่นอนนะฮะขณะที่ทางฝั่งของอุระวะเรดทีมเยือนครับ 4-2-3-1 สลับกับ 4-3-3 ครับเรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นเช่นกันครับแต่เน้นเกมรับรัดกุมแน่นอนแล้วก็โต้กลับเร็วครับโดยใช้ทางด้านของวาตานาเบะแล้วก็มาซุโอะนะฮะเป็นตัวหลักในเกมรุกครับแต่จะขาดพละกำลังหลักของทีมอย่างซากาอิไปนะฮะในวันนี้นะครับเป็นกัปตันทีมเจ็บนะครับลงสนามไม่ได้ขณะที่แนวรับเนี่ยก็ยังคุมได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะก็ค่าเฉลี่ยเสียประตูทุกเกมอะว่าอย่างนั้นละกันนะครับผม ก็เอาตรงๆครับด้วยมาตรฐานของทางฝั่งลิเวอร์เพลทเนี่ยมันก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็รวมถึงฟอร์มการเล่นเองก็ดีกว่าด้วยอีกทั้งตัวผู้เล่นก็พร้อมมากกว่าด้วยครับดังนั้นแล้วเนี่ยทีมจากแดนในทิศไทยเนี่ยก็ดูแลอาจจะสู้ลำบากสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่โอเคแหละผมว่าคงไม่ได้แบบว่าเละเทะกระจุยกระจายยับเยินอะไรเช่นนั้นนะครับแต่ถึงที่สุดผมก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์เพลทเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าแล้วก็น่าจะเอาชนะอูราวะเรไปได้ในท้ายที่สุดนะครับโดยคู่นี้เปิดมาอัตราต่อรองครับลิเวอร์เพลทต่ออยู่ที่ 1.0 นะครับผมสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 นะฮะก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นริเวอร์เพลทที่เปิดเกมรุกเข้าใส่เป็นหลักนะครับผมอูราวะเรดเองเนี่ยคงน่าจะโงหัวขึ้นยากนะผมดูแล้วนะครับแล้วก็เกมรุกเองเนี่ยก็ถ้าเจอทีมระดับอเมริกาใต้ก็น่าจะสู้ลำบากเช่นกันนะครับไม่น่าจะยิงประตูได้ด้วยซ้ำนะฮะก็คู่นี้ขอ เชียร์ไปที่หลักๆนะขอเป็นสกอร์ต่ำ 2.5 เป็นหลักก่อนละกัน แล้วก็หย่อนลิเวอร์เพลทไปเบาๆนะครับผมในราคา 1.0 นะครับย้ำอีกทีนะฮะเน้นสกอร์ต่ำ 2.5 แล้วก็ใส่ลิเวอร์เพลทไป 1.0 ครับเชื่อว่าลิเวอร์เพลทชนะแน่ๆจะ 1-0 หรือ 2-0 เท่านั้นคิดออกแค่ 2 สกอร์ตามนี้นะครับ คู่ต่อมารอบเช้ามืดนะครับผมไปที่กลุ่ม F กันอีกครั้งนะครับเวลาตี 5ตรงครับผมอูซานฮุนไดจะเจอกับมาเมโลดี้นะครับอูซานฮุนไดนี่จากเกาหลีนะเรารู้กันอยู่นะครับส่วนทางด้านของมาเมโลดี้นี่ถือว่าเป็นทีมที่ไม่คุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่แต่ว่าเป็นระดับแบบว่า เขาเรียกว่าระดับของดีนะต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่ามาเมโลดี้นี่เป็นแชมป์ลีกนะครับผมของเซาท์แอฟริกานะครับผม8สมัยติดต่อกันนะครับโดยฟอร์มของพวกเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆครับชนะ4เสมอ1แพ้1จาก6เกมหลังสุดนะครับมีพลาดท่าแพ้กับพีระมิดนะฮะ2-3ในรอบชิง กัฟคัพเท่านั้นเองนะก็คือชิงแชมป์สโมสรทวีปแอฟริกานะครับแต่ก่อนหน้านั้นนี่ต้องบอกว่าฟอร์มนี่ระดับ top 10 เลยนะครับผมชนะทั้งอัลอาลีชนะทั้งเอสเปเรนซ์นะครับโอ้เอาเป็นว่าทีมคุณภาพทีมหนึ่งเลยแล้วกันจากทางฝั่งกาลทวีปนะครับส่วนอูซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ครับก็เป็นแชมป์เคลีก3ปีซ้อนเช่นกันครับแต่ว่าฟอร์มต้นซีซั่น 2025 ยังต้องบอกว่าไม่แรงเท่าไหร่ครับชนะ3เสมอ2แพ้1จาก6เกมหลังสุดนะครับฝืดๆนิดนึงนะนัดล่าสุดแพ้ชุนบุกด้วย1-3ครับยิงรวม3ลูกใน6นัดหลังสุดนะครับถือว่ายิงค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวเกมเยือนครับผมก็ไม่ค่อยดีด้วยนะเอาง่ายๆคือเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีแล้วกันอุนซานเป็นทีมที่เล่นในบ้านใช้ได้แต่เล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแผนการเล่นเนี่ยเท่าที่เห็นบ่อยจะเป็น 4-1-4-1 นั่นจริงๆมันก็ยืดหยุ่นได้เยอะนะครับผมโดยเน้นเกมแดนกลางเป็นหลักอยู่ละฟุตบอลเกาหลีฟุตบอลญี่ปุ่นนี่กลางจะเหนียวแน่นกลางแน่นไว้ก่อนนะครับแล้วก็เน้น pressing สูงครับกองหน้านะครับตัวต่างชาติจะมีอิริกฟาริอัสครับที่ยิงไป9ประตูในซีซั่นนี้เนี่ยลงสนามเป็นตัวหลักเล่นร่วมกับโบยานิชครับกองกลางที่คอยคุมจังหวะของเกมนะฮะก็เอาตรงๆอูซานเนี่ยถือว่าคุณภาพทีมหนึ่งครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรับ สักหน่อยนะเพราะว่าก็เสียประตูแทบทุกเกมนะครับผมส่วนฝั่งของมาเมโลดี้ซันดาวนะครับของแอฟริกาใต้เนี่ย 4-2-3-1 นะครับหลักๆจะเป็นระบบนี้แล้วก็เน้นบิวอัพจากกองกลางขึ้นมาครับโดยใช้ทางด้านของเทโบโฮโมโกเอนานะครับผมกับอาร์เลนเดอะไรพวกนี้นะฮะเป็นตัวหลักนะครับรวมถึงคู่หน้านะฮะอย่างลูคัสริเบโรเนี่ยกับทางด้านของอีครามเรนเนอร์สนะฮะยิงรวมกัน30ประตูนะในซีซั่นที่แล้วนะถือว่าเป็นคู่กองหน้าที่ยิงประตูได้เยอะมากๆนะครับฟอร์มเข้มเกมรุกคมนะฮะเกมรับก็ถือว่าไม่แย่ด้วยและที่สำคัญเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องของสรีระร่างกายเนี่ยก็ถือว่าแอบได้เปรียบทางฝั่งของทีมดังจากเกาหลีใต้พอสมควรเหมือนกันนะอันนี้พูดตรงๆเลยโดยอัตราต่อรองคู่นี้เปิดมาครับผมซันดาวเนี่ยทางด้านของมาเมโลดี้ซันดาวต่อ 0.25 นะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำ 2.25 โอ้เปิดมาอย่างนี้นี่เอาจริงผมชอบนะเพราะว่าจากการประเมินอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือผมมองว่าวันนี้เปิดเกมรุกเข้าใส่แน่นอนนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเองก็คงมองว่า มันทั้ง2ทีมเนี่ยมองซึ่งกันและกันว่าเป็นทีมที่สามารถจะชนะได้ง่ายที่สุดง่ายกว่าฟลูมิเนนเซ่แล้วก็ดอร์ทมุนด์อีก2ทีมที่ร่วมสายนะครับดังนั้นวันนี้น่าจะแลกกันแน่ๆแหละแล้วก็ทีมที่ ได้ชัยชนะนะครับผมก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบต่อไปมากกว่าอีกทีมหนึ่งทันทีนะครับแต่ผมก็ยังมองว่าทีมจากกาลทวีปดูดีกว่าทางฝั่งของเกาหลีใต้นะเอาตรงๆเลยนะเพราะว่าด้วย คุณภาพทีมด้วยสรีระด้วยอะไรผม ลองดูเทปการเล่นย้อนหลังแล้วเนี่ยโอ้เล่นใช้ได้ไม่ธรรมดานะทีมจากเซาท์แอฟริกานะครับเลทเปิดต่อ 0.25 ผมว่าเต็มที่ก็ไม่แพ้อย่างแย่แค่เสมอนะครับโอกาสชนะถือว่าสูงมากเลยทีเดียวคู่นี้ขอเชียร์ไปที่ทางฝั่งของมาเมโลดี้ซันดาวในราคา 0.25 แล้วกันนะครับส่วนสูงต่ำนี่ขอผ่านไปก่อนนะคู่นี้นะฮะเพราะถ้าลูกแรกมาเร็วก็ไหลได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมาช้าเนี่ยดีไม่ดีจบ 0-0 ได้นะครับเสี่ยงไปหน่อยนะขอใส่บินเดียวก็คืออยู่ต่อมาเมโลดี้ 0.25 นะครับตามนี้ครับ แต่คู่สุดท้ายรอบสายเลยนะครับผมเวลา 8 โมงตรงไปที่กลุ่ม E นะครับวันนี้มอนเตเร่นะฮะตัวแทนจากเม็กซิโกจะเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับผมซึ่งเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาลล่าสุดนั่นเองนะครับเพื่อนร่วมสาย2ทีมก็คือทางด้านของริเวอร์เพลทกับอุราวะเรดนะฮะขอพูดถึงทางด้านของมอนเตเร่ก่อนเลยนะครับผมถ้าเกิดใครที่เป็นสายชอบดูบอลตอนเช้าชอบตามควายตอนเช้ารับรองว่าคุ้นชื่อแน่นอนนะฮะรับรองว่าได้ดูบ่อยเลยล่ะพวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์คอนคาเคฟนะครับผมแล้วก็เคยจบอันดับ3ในฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมาแล้วนะครับเมื่อปี 2012 และปี 2019 ต้องบอกว่าไอ้ทีมนี้ไม่ธรรมดานะครับฟอร์มในลีกนัดล่าสุดอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมช่วงหลังชนะ4แพ้2นะครับนัดหลังๆเนี่ยยิงเฉลี่ยอยู่ที่นัดละ 1.67 ลูกต่อเกมนะฮะเสียเฉลี่ยอยู่ที่นัดละ1ลูกต่อเกมก็เอาเป็นว่าไม่คลีนชีทว่าอย่างนั้นนะครับยิงประตูก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับผมส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับผมจบเป็นรองแชมป์2รายการเลยทั้งซีรีส์อาร์แล้วก็ UCL นะโอ้โคตรน่าสงสารเลยนะเป็นพระรองทั้ง2รายการเลยนะครับแถมโดนเบแชร์ถล่มไป 5-0 ในรอบชิงนะหากถ้าใครจำกันได้นะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มยุคใหม่ครับภายใต้การคุมทีมของคริสเตียนคีวูนะครับผมก็กุนซือคนใหม่นะเน้นเรื่องของการบิวอัพครับแล้วก็ขับเคลื่อนเกมรุกเนี่ยโดยใช้เกมรุกคุณภาพดีนะครับอย่างพวกลอโตโรมาติเนสมาคุสตูรามอะไรพวกนี้นะครับผมเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะฮะก็เอาตรงๆพูดถึงตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาสักเท่าไหร่นะครับฟอร์มล่าสุดนะครับผมชนะ4จาก6เกมหลังสุดนะครับผมคลีนชีทได้ถึง7จาก10เกมหลังสุดอีกด้วยก็ต้องบอกว่าคุณภาพจริงมันก็ เขาเรียกว่ามาตรฐานมันก็ยังต่างกันอยู่ประมาณนึงนะครับผม ทางฝั่งมอนเตเร่ครับผมก็น่าจะใช้ 4-3-3 นะครับผมเป็นหลักนะจริงๆรูปแบบเกมมันยืดหยุ่นได้อยู่แล้วนะครับขึ้นเกมด้วยตัวริมเส้นนะครับเล่นกองกลางเหนียวๆนะครับผมแต่จังหวะเกมรุกเอาตรงๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่งตัวเยอะครับไม่ใช่ 1-2 โป้งยิงอะไรเงี้ยต้องแบบแต่ง1พัก2ล็อก3ยิง4อะไรอย่างเงี้ยไอบอลเม็กซิโกนี่มันลีลาเยอะนะฮะแต่ว่าเก่งนะแต่คือถ้าเจออย่างเงี้ยมาเจออินเตอร์มิลานไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับหลักๆพึ่งพากองหน้าแค่ตัวเดียวด้วยก็คือทางด้านของเออร์มานาเม่นะครับผมเป็นตัวหลักกับทางด้านของคานาเลสนะฮะก็ถ้าบล็อกไอ้ตัว2ตัวนี้ได้ก็ไม่มีอะไรครับเกมรับนี่ก็อ่อนครับเกม บอลเม็กซิโกนี่บอกตรงว่าไม่มีทีมไหนกองหลังดีสักทีมฮะส่วนอินเตอร์มิลานครับน่าจะ 3-5-2 ไม่ก็ 3-4-1-2 เหมือนเดิมนะครับเน้นครอบครองบอลนะครับแล้วค่อยๆยกระดับเกมรุกขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะโดยใช้มาคุตุรามกับมาติเนสอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับจุดอ่อนก็คืออาจจะหลอนนิดนึงจากการที่แพ้ UCL ในเกมล่าสุดครับผมแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพทีมความฟิตนักเตะอะไรพวกเนี้ยบอกตรงว่า 100% จริงๆครับแล้วแถมเป็นโค้ชใหม่ด้วยผมว่าเรื่องของแท็กติกน่าจะมีอะไรแปลกใหม่มาให้เห็นในนัดนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งถึงแม้ว่ารายการนี้เนี่ยจะคล้ายๆเหมือนรายการสำหรับอุ่นเครื่องนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่แหมคริสเตียนคีวูเพิ่งเข้ามาคุมทีมใหม่จะแบบเล่นอ่อนๆมันก็ไม่ได้นะครับวันนี้น่าจะได้เห็นรูปแบบของการเล่นของอินเตอร์มิลานที่น่าจะจริงจังสูงอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของมอนเทเร่เองก็เป็นทีมสไตล์เกมรุกอยู่แล้วด้วยนะฮะก็คงตั้งรับได้ไม่นานหรอกก็ต้องบุกเหมือนกันนะไม่งั้นรอโดนนะครับแต่คุณภาพทีมแลกกันหมัดต่อหมัดครับผมเหมือนเอามวยใหญ่มาเจอกับมวยเล็กนะฮะก็ดูแล้วอินเตอร์มิลานยังดูดีกว่านะครับผมเชื่อว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยงูใหญ่เนี่ยนะครับน่าจะยืนระยะแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะครับผมนะแต่ต้องดูว่าตาต่อรองเท่าไหร่นะผมแอบไปส่องมาเนี่ยทางฝั่งงูใหญ่อินเตอร์ต่ออยู่ที่ 1.25 ครับสกอร์สูงต่ำเปิดมาอยู่ที่ 2.75 อันนี้คือมันไหลขึ้นไปทางสูงแล้วก็ไหลขึ้นไปทางฝั่งอินเตอร์นะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยกระแสมาในทำนองว่าอินเตอร์น่าจะชนะขาดและน่าจะยิงประตูกันได้เยอะด้วยนะครับผมว่าเกมรับมอนเตเร่ไม่ดีนะครับผมอินเตอร์มิลานดีไม่ดีไม่รู้อะแต่คือด้วยคุณภาพระดับเลาตาโรมาติเนสกับมาคุสตูรามครับผมว่าเจอเกมรับจากทีมเม็กซิโกเนี่ยยิงไม่ได้ไม่รู้ว่าไงนะวันนี้ซื้อใจคู่กองหน้าแล้วกันนะแล้วก็เกมกลางเนี่ยยังไงแดกขาดอยู่แล้วรู้ๆกันอยู่กลางอินเตอร์มิลานนี่คือโคตรดีนะครับผมวันนี้ผมว่าอินเตอร์มิลานน่าจะชนะได้และน่าจะชนะแบบขาดลอยด้วยนะครับผม 3-0 นะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ 3-0 4-1 อะไรแบบนี้นะครับน่าจะมีให้เห็นนะครับคู่นี้ฝากไว้2บินเลยนะฮะผมให้อยู่ต่ออินเตอร์มิลานราคา 1.25 และอยู่สกอร์สูง 2.75 ไปอีก1บินนะครับแต่ขอเน้นไปที่อยู่ต่ออินเตอร์ 1.25 เป็นบินหลักแล้วกันสำหรับคู่นี้ครับ ครบถ้วนนะครับวันนี้4คู่นะครับผมช่วงนี้นี่ไปที่ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแบบยาวๆเลยนะยันวันอาทิตย์เลยนะครับ ตัวแรกครับผมให้อยู่ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ราคา 1.25 นะครับแต่ขอเน้นไปที่สกอร์สูง 2.75 เป็นบินหลักครับตัวที่2ครับผมให้อยู่ต่อริเวอร์เพลทราคา 1.0 นะครับผมแล้วก็ขอเน้นไปที่สกอร์ต่ำ 2.5 เป็นหลักนะครับตัวที่3ครับผมอยู่ต่อมาเมโลดี้ครับผมตัวแทนจากเซาท์แอฟริกาในราคาต่อ 0.25 บินเดียวเลยครับและคู่ที่4นะครับผมอยู่ต่ออินเตอร์มิลานครับราคา 1.25 อันนี้เน้นเลยว่าผมว่าน่าจะมานะแล้วก็ใส่ไปที่สกอร์สูง 2.75 นะครับถ้าถามว่าวันนี้บินไหนมั่นใจที่สุดในคลิปณขณะนี้ที่ข้อมูลเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อัปเดตมากผมมองว่าวันนี้นะครับผมอยู่ต่ออินเตอร์มิลาน 1.25 เป็นบินที่น่าสนใจที่สุดนะครับผมยังไงลองมาเช็คกันบ้างสำหรับวันพรุ่งนี้ดูแล้วกันแต่ก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ในค่ำคืนนี้ย้ำอีกรอบนะครับฟลูมิเนเซ่กับดอร์ทมุนด์ครับ 5 ทุ่มตรงลิเวอร์เพลทกับอูราวะเรดตี 2ตรงและก็อูซานกับไมเมโลดี้เวลาตี 5ตรงนะครับคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้คือฟลูมิเนเซ่กับดอร์ทมุนด์รอบ 5 ทุ่มนะครับคู่หลักของเราเตะเร็วสุดนะก็คือช่วง 5 ทุ่มเพราะฉะนั้นยังไง รีบทายผลสกอร์กันมาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ สนใจสมัคร VIP ครับ สอบถามหลังไมค์มาไลน์แอดปอง88รับรองว่าสมัครแล้วโคตรคุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กับช่องวิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนโดยเซมูลมนเต็งให้ด้วยนะครับผม โอเค เจอใหม่วันพรุ่งนี้ยาวๆไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับผม เรามาโกยเงินกันครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ